สวัสดีค่ะพี่น้องบัดนี้กินข้าวอิ่มแล้วบัดนี้กลับเด้อบัดนี้ อุ้ย ขอบคุณ เอ่อยานพาหนะการเดินทาง นะคะ นี่เขากำลังสิ ยา นั่งสิฮอดแคมป์ ลง
โอ้ย
โอ้ยเนาะ สภาพสภาพ การเป็นสาม อู้ขันมามีรถพาไปกินข้าวคือสิ หิวคัก อีหน่อยหน่อยซ่อนเธอดิแม่สามก็คือลูกมึงแท้
ไม่เหมาะ
โอ้โหตีโค้งไกลแต่ใหญ่
ลงลงเอาลง
อันนี้ท่านผู้โดยสารลงก่อนนะคะ
อย่างอิ่มเลยอิ่มแล้ว เออพวกก็เมียเขา
เออ
พวกกับเมียเขาสิไปนำกันพะนะ
เออไปพวกกับเมียเดี๋ยวดราม่าอีกศูนย์ ไป เฮ็ดเฮ็ด อืม
แล้วเถาบ่ ครับ ฮะผมเนี่ย
ใช่ล่ะ มันเอาค่าน้ำมันให้เพิ่นนำ
มันไม่พอ
นี่นะครับเราจะมีเรามีอะไรมาให้นะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยค่ะ
เอาเลยจ้า
เอาเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆ เออ โอ้ยถ้าไม่มีรถหิวข้าว
สามไม่ใช่ โอ้ยอีค่ะ รุ่นนี้ที่ที่ที่เกิดขึ้นแบบบ้านกู บอกค่ะ อ่า ใจเด้เนาะ ยางยางถึงไม่ยางเลย ห้องน้ำเหนียว
ระวังรถเด้อนั่น โอ้
แกนะจ้า
สวัสดีเอิ้นเอิ้นหานางสมว่ามันเอิ้นหามากันหาซาลี่บัดนี้มาเอาเข้า ในป่า
ที่ไหนเนาะ ยี่สอง
มิกลากสาดมาตรงนี้นี่
เอาที่มีมอเตอร์ไซค์ที่ป่า
สม เอา
ยี่สอง
ในมอไซค์ในมอเตอร์ไซค์คือมีป่า
มอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในป่า
เออ
เอา
สม
ไปแล้วบ่
เอา
เอา มาเป็นอีท่าจะได้กินอีกกี่
เอามอเตอร์ไซค์คืออยู่ในป่า
ไม่ได้กินในกล้อง
มอเตอร์ไซค์ผู้ใด
ไม่รู้
ส้ม
ไปแล้วไปพุ่นแล้ว ไปห้องไปเปิดห้องรีสอร์ทแล้ว
ไปอยู่ไหนหรอกไปอยู่สิละ
เอา แม่
ไม่ได้กินเลย
ว่าแม่นฉันสิกินเองติบัดนี้
พี่เลยค่ะหาโต๊ะกอง
หาเจอหิวอีกหิวอีกกันบ่
แมนนึกดึก
วันนี้ก็ขอบคุณอันค่ายานพาหนะการเดินทางนะคะของอันเพิ่นมาเฮ็ดงานก่อสร้าง เพิ่นมาเฮ็ดงานก่อสร้างมานี่ก็เลยเอาเอ็มร้อยให้เพิ่นสองขวดกับเงินอีกหนึ่งร้อยบาทค่ะเป็นค่าน้ำมัน
เอาพี่อาร์ตเขามาพี่
อาญาตมามากินข้าวผัดเร็ว
มาเอา
มา
พอมาแล้วเนี่ยปูด ตรงนี้ก็เริ่มเริ่มเย็นแล้ว
เออนั่งนี่ก็ได้สู้เย็นแล้ว
เริ่มกินเลยน้ำปะ
โอ้ยน้ำแดง
น้ำใจตะละโอ้
ฝากซื้อหยัง
คือน้ำ
เดี๋ยวขวดสิบ
นี่ขวดสิบบาทเบีย
นี่ดิ กวดท่อขาเคียงตัวน้ำอยู่นี่
เดี๋ยวอะไรไปเดินน้ำ
โอ้ย บู๊ยตะพัดแผ่การเฮ็ดกระทง ซื้อแบบมาเลียนมามึงพี่น้องมึงซุมื้อซุมื้อฮะ
เฮ็ดได้บ่
นี่นะ
บ่ได้ค่ะ
หนาวไหม
พี่น้ำมาแล้วนะ
พี่หนาวไหมบ่สิมีศึกสิมีศึก แก้มือบายศรี
เอาเขาจังไหนเขา
มือใดว่างๆเอาเลยผู้ใดถนัดเฮ็ดงานบายศรีมา
สู้เขาบ่ สู้เขาบ่เขา
จัดเลยสามทีม
รวมกันเหนา รวมกันเหนา
บายศรีสามชั้นเลยเด้
เออ
บายศรีสามชั้น
มือเข้าบ่มีงานเนี่ย
เออผู้ใดสิเป็นนั่นสปอนเซอร์เงินรางวัลการประกวดบายศรี
สามสิบบาท
เอ่อ
สามสิบบาทบ่
เดี๋ยวสิบบาทบ่เอาเด้อค่ะ
ศึก ชิงบัลลังก์บายศรี
มันต้องว่างสองมือสามมือพุ่น
เออมันมีมือว่างอยู่ดอก
โฟมเดี๋ยวไปเอา
เออก็มีให้
เย็นแห้งรถมาน่ะ
บัดนี้กินข้าวอิ่มแล้วนอนเอเลดอาลาดเอานี่
เดี๋ยวพี่อาร์ต
ข้าวผัดนี่เอา
เอาไม่เห็นหล่ะก็มี
ส้ม
ไปแล้ว
ไปใส่
เราไปแล้วบ่
นอนที่สอด
แล้วดึงสาดเข้าไปในป่า
เขาไปได้เปล่าแม่นติ
เออ
เออเขาไปเปิดรีสอร์ทส่วนตัว
อืมไม่บีบสิ
คู่นี้กูย่านอยู่เด้อนี่ เนิน <laughs> มีอมยิ้มหนุ่มนิ่มมีอมยิ้ม
โอ้
มักซะมักกันซะ
โอ
มามากู้ มามาผู้ชายไหม
โอ้เขาจะบอกกันดีไหม
ป๊าบอยู่คืออะไร
บอกเรา
เดี๋ยวอาบน้ำให้เนาะ
พี่น้องเงินรางวัลสิบบาทบ่เอาเด้คือปีว่าคือเห็นกระทงบ่เอาเด้
นี่ เพิ่นซื้อแบบมามึง สุโขทัยถิ่นนางนพมาศวันนี้เพิ่น ป๊าดสิเอากิ่งตัวนี้
เฮ็ดได้บ่เอื้อย
แพ้บ่ แพ้บ่ได้ก็อ่านรางวัลผิด
ห่อนเอาเด้อพี่
ป๊าดมาฮ้อนแท้สูเอาแม่งเฮ็ดหยังน้อทางนี้น้อ
ผมมัน
ประกวดบายศรีรางวัลรางวัลใหญ่ต้องสองพัน รางวัลน้อยพันห้าค่าอุปกรณ์บ่เกี่ยว
อุปกรณ์หามาแข่งกันเองแม่นบ่
บ่ขาดทุนตั่วเนาะแต่โฟมก็เบิดแล้วแหมพันหนึ่งแหม
โฟมมันสิหมดจักพันหนึ่งโฟมเอาแผ่นเดียวเท่านั้นตั่ว
อ๋อ เฮ็ดได้น้อยไหม
เทื่อละร้อยซาวหนึ่ง
บ่ต้องเฮ็ดใหญ่
สามชั้นเด้หนู
ได้ค่าค่าโฟมหนา
นี่มาเรียงกันคือกระทงบ่ได้เดะ
หนูโฟมหนามันก็เฮ็ดได้
มึงอย่าเทิร์นขึ้น
โฟมหนามันเฮ็ดมันเฮ็ดได้เฮ็ดได้
มึงอย่า
อือ
เฮ็ดได้
มึงอย่าเทิร์นขึ้นคือเค้กนี่ติ
หนูมันต่อกันจะได้ค่าโฟมหนาหน
หนู มาเบิ่งกูสิเปิดูให้เบิ่งกูสิ
อืม
หนู
เปิดให้เบิ่ง
หนู
กูเปิดให้เบิ่งก่อน
อย่าเถียง อย่าเถียงร้านนี้เขาเปย์อยู่แล้ว
มึงกูสิเปิดให้เบิ่ง
อย่าเถียงมีอันเมียติล่ะโอ้แฟนติล่ะเอ้า
นั่นๆมันสิด่ามาโอ้ย
เออเอาแม่มีมีอยู่บ่มีแบบสิเฮ็ดอยู่บ่
แล้วนี่หนูบ่
ป๊าน้ำอิหยังสูขวดละสิบบาทพวกแน่
โอ๊ยเปลี่ยนจากเฮ็ดบายศรีเฮ็ดกับข้าวซะ
เฮ็ดกับข้าวแข่งกันติ
อืม
เอาแบบว่ากับ
ประกวดชนะเลิศ
สิสิแข่งบายศรีหรือแข่งกับข้าว
แค่กับข้าวอาหารทะเล
เอาแบบว่ามีอ่ามีกับข้าวแล้วก็มีของหวานจั่งซี้บ่
แม่น
ต้องกับข้าวต้องหามาจากท้องถิ่น
วัสดุธรรมชาติ
ทำ
พัน
ป้อนกู
ผักป่น
พัน พันพอได้ไหม
เหี้ยกินกิกี้ว่าป่นกบของหวานเป็นหยังบัดนี้
โอ้
เขาทั้งสอง
ตอนเราช่องธรรมศาสตร์นี่ฮะของบ้านเจ้
ทั้งก็เยอะ
พร้อมบ่อย
ทั้งก็เยอะว่าต้องไม่หาไกลหาเนื้อหากระเทยยังบ่เสามา
เออแข่งแข่งเฮ็ดกับข้าวนี่ก็ดีคือกันเฮ็ดกับข้าว
อาหารไทยแหม
หรือสิแข่งตำบักหุ่งดีวะ
อาหารไทยบ่ตำบักหุ่งบ่มัน
เออตำหูตำหู
บ้านบ้านโพด
บ่ตำหูเลยอะ
แข่งบายศรีนั่นล่ะอู้
แข่งตำ แข่งตำบักหุ่งแล้ว
มึงจะเรื่องมาก
กูสิเอาแชมป์กูคืนก่อน
เรื่องมากอีหลี
อืมแต่กระทงก็แพ้เขาแล้วยังสิมาแข่งบายศรีก็สิบ่แพ้เขาคือเก่าติ
ดูถูก เขาสิเขาสิเขาเขามีแผน
แผนหยังน้อ
สั่งอัดโฟมมาเลยเรามาฮอดห่อใส่ถาดไว้
อืม
ขึ้นประกอบอย่างเดียว
เอาจั่งซี้
โกงนี่
เธอทีมหนึ่งเธอก็เอาลูกทีมมาบ่เกินสามคนเบนางนาง
ห้าม ห้ามห้ามห้ามมีเงื่อนไข
เงื่อนไขหยัง
ห้ามมีเงื่อนไข
เงื่อนไขหยังแข่งมันต้องมีเงื่อนไขมีกติกา
บ่ น้องสั่งมาแต่ทางนอกได้
สั่งบ่ได้
โอ้ย
คือเอามาเฮ็ดอยู่นี่แล้ว
กูแพ้แล้วซั้น แพ้แล้วเราแพ้แล้วเราแพ้ทันได้ออกมุ้ง
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เอ้าก็สิไปสั่งมาเฮ็ดแข่งจั่งใดเนาะก็ซั้นสิว่าฝีมือเจ้าของที่สาม
มาสู้ตาย
อื ม
หนุ่มๆเราหามาอีกผู้หนึ่ง
เยี่ยบอมหันเด
ยายบอมก็ทีมหนึ่ง
บ่บอมก็สิทีมหนึ่งอีเบนก็ทีมหนึ่ง
เบ้นทีมหนึ่งแล้วนี่
สามก็ทีมหนึ่งได้สามทีมแล้วนั่น
มันทีมมึงกูก่อนนี่
หามาแข่งกันเลย
อย่าไปห่วงเขา
เอาซี่เจอกันไปเลยเอาแม่
ของเขาบ่ได้เฮ็ดเป็นปะ
เป็นว่าเป็นเธอต้องแสวงหาลูกทีมเธอมา
อีหนุ่มนี่มันบ่คือดอก
กูบอกให้กับเขาเฮ็ดกับเขาเร็วเรื่อง
กับข้าวกับข้าวเธอเฮ็ดเป็นคือกับข้าวอิหยัง
ถอดไข่
ทอดไข่
ต้มมาม่าได้ชัดเลย
เก่งสุดคือทอดไข่แม่นบ่
แม่นจ้า
หือเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวก็ได้แต่ว่า มันต้องมี ของพร้อมของหม้องไผหม้องมัน วัตถุดิบไผวัตถุเออเตาไผเตามัน
เขาต้องมีตะปสปอนเซอร์เด้
สปอนเซอร์ก็
วัตถุดิบบ่เอาเอาแต่บัตวัตถุดุวัตถุสุก วัตถุดิบมันสิเป็นพยาธิ
บ่วัตถุดิบก็ต้องซื้อมาอันเดียวเลยแหม
ก็ยังว่าบ่เอาวัตถุดิบเอาวัตถุสุก
บ่หมายถึง ซื้อจั่งจั่งซื้อปลาต้องซื้อปลามาแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคนละเมนู
เออ แล้วเธอสิเอาเมนูหยังอะสามว่าจะเอาปลามา
เออซื้อปลามา
เออสมมุติว่าปลานิลนี่มีสามทีมคือสามตัว
เออ
มีปลานิลให้มีอันนี้ให้
สิซื้อหมูสิซื้อเป็ดซื้อห่านซื้อนกพิราบนกพิเริบอิหยังก็เอามาโลด
ก็คือต้องต้องเอาไป รังสรรค์ว่าออกมาว่าสิเป็นเมนูหยังก็แล้วแต่พวกเธอสิเฮ็ดออกมา
เออ
อันใดแซ่บคือได้ที่หนึ่งไปแม่นบ่
เออบ่ให้ใช้เตาคือกันเดะ
ใส่เตาบ่เตาเนี่ยเดี๋ยวก็ลองมึงอีกเที่ยหนึ่ง
แล้ว ผู้ลามือมันบางคนหลักพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเธอเอ่ออาหารที่เฮ็ดที่เฮ็ดฝีมือที่สุดเป็นหยังก่อ
อันป่นกบค่ะ
ป่นกบ
หน้าคือกบเนาะ
ป่นกบใส่ปลานิ่นเมีย
ป่นกบแม่นหยังใส่ปลานิล
ป่นกบใส่ปลานิล
เอา สูตรใหม่สูตรใหม่
หนู หนู
เออ
สูตรใหม่แม่
สูตรใหม่เออเออเออนี่คือกลยุทธ์ในการแข่งเด้
สูตรคือคือเอง เออสูตรใหม่หนู
สาม เคยกินบ่ป่นปลานิลใส่กบ
เขาต้องเฮ็ดสูตรใหม่
สิว่าเฮ็ดเอเล่อยู่ติอันใดกบปลานิลสิว่าเอเล่อยู่ติ
เป็นกบบ้าน
แซ่บ พอละเขามันเปะอยู่แล้ว
อืม มันเป๊ะอยู่แล้ว
สมพงษ์หน้าคือเขมรสีเกียรติอีห่าง
โอ้โอ้
อื้อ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 
กบใส่ปลานิล
อื้อนี่นี่
อืม
โพดแม่
นี่
อืม กูจะตีจะกูตีตามมาอยู่
ผู้ใดพาเฮ็ด ผู้ใดพาเฮ็ด
หนุ่ยกับก้อย
ป่นกบใส่ปลานิล
เอาสูตรใหม่เว้ย
ไม่ถามยายหนุ่ยไปสูตรใดพาเฮ็ด
พวกเมียคู่นี้หยอกกันดีดี
สูตรใหม่สูตรใหม่ เขาต้องแบบว่าสูตรบ่คือไผ
สูตรแนวใด
ไผบ่คือเฮา
อืม พวกเธอว่าอันสิเป็นจั่งใดอาจ
แซ่บ
ป่นปลาใส่กบ
กบใส่ปลา
อีกเครื่องนึงออกกินกบอีก
ป่นป่นกบใส่ปลา
อีก
บ่เคยกินก็ต้อง
มันเป็นจั่งใด
แม่น้ำสองสีเมีย
กินเด้ ใส่พวกเธอใส่พวกเธอเป็นกรรมการ
ผู้ใดสิเฮ็ด
ให้บอกฟังอุบล
นี่ดิ
แม่น้ำมูล
โอ้
กี่กี้นั่งว่าป่นกบใส่ปลานิล
มันจะออกแบบว่าแม่น้ำมูล
ป่นปลานิลแห้งซะ
ทางอุบล แม่น้ำสองสีอะ
มัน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 
สองรสชาติ
มันสิบ่เค็มบ่
มัน มันก็สิคือโขงขี้มูลไหลมาใส่กันเนี่ยนะ
เออ สองสองรสชาติ
น้ำมูลก็เค็มบัดเนี่ย
แม่น แซ่บ
น้ำโขงก็จืด
โอ้
ร้องว่าสิชนะบ่เกาะ
ใส่ปลาบึกนำเด้มันจะเป็นของชิม
กับบ่รู้ค่ะ
น่ะ
เขาต้องซิมต้องซิม
ต้องมีผักลวกนำบ่
มีต้องมีผักลวก
หนู
ของข้างเครื่องคือ
หนูเจียวป่นพญานาค
อิหยังก็ กูเอาเรื่องบ่ได้
ผักกะลือ
มีเองนี่ที่เราว่าจะใส่พญานาค
เอ้าแม่น้ำโขงเนาะ
สมมติว่าเออสิตั้งเมนูขึ้นคือ ปลากระป๋อง
ไปกับพ่อมา
ไข่เป็ด
ไอ้จวดกูยาก
เอา
ปลาปลามายาก
ปลากระป๋องใส่หมู ปลากระป๋องใส่หมูแล้วก็ ใบกะเพรา บักพริกสดน้ำตาล
บักนาว
ย่างหน่อย ย่างหน่อยก็มีไก่หมู
ฟักทอง อืม
ซื้อวัตถุดิบมาให้
ก็แล้วก็เครื่องปรุง
ก็จะซื้อ ก็จะซื้อมามั่วละ
เศษอีหยังเอาเศษอีหยังเอา
ของหวานปลากระป๋อง
ของหวานปลากระป๋อง
ก็สมองยังเลยกะทิก็บ่มี
ให้เราเอา
กะทิมี
มี
ให้ได้จักสามเมนูนี่ มีอย่างแน่ก็
ยำปลากระป๋อง
ปลากระป๋องใส่หมู ปลากระป๋องใส่หมูฟักทอง แล้วก็เครื่องปรุงใบกะเพรา
ของหวานปลากระป๋องมืออือ เอา
บวชบักอื้อ
เออบวชว่าอื้อ
บอกูสิเฮ็ดของหวานปลา
ยำปลากระป๋องแล้วก็ผัดกะเพราหมู
ยำปลากระป๋องผัดกะเพรา
บอสูตรใหม่สูตรใหม่
ผัดกะเพราใส่หมูแม่นบ่
เฮาปลากระป๋อง อันของหวานปลากระป๋อง
คันแม่นฉันฉันสิเฮ็ดจั่งซี้เด้บัดนี้ ผัดกะเพราปลากระป๋อง ใส่หมูย่าง ฟักทองของหวานฟักทอง
ของหวานปลากระป๋องสูตรใหม่
แม่นบ่ หรือถ้าสิเฮ็ดของหวานใส่หมู ยำปลากระป๋องใส่บักอื้อจั่งซี้
ของหวาน
<laughs>
สูตรใหม่ มันต้องเสียบ
เอาลองพี่น้องถ้าเมืองกันสิแข่งบายศรีหรือสิแข่งกันเฮ็ดอาหารพี่น้องถ้ารอชมเมืองมื้อใดว่างๆเดี๋ยวเฮาสิจัดให้
เราต้องหาสปอนเซอร์ก่อน
ศึกล้างแค้นนางสามนางบ่ยอมค่ะพี่น้องคันอยากให้ คันอยากให้แข่งบายศรีก็คอมเมนต์ว่าแข่งบายศรีคันอยากแข่งอาหารให้คอมเมนต์ว่าแข่งอาหาร รางวัลที่หนึ่งหกสิบบาท
โอ้
รางวัลที่สอง
ยบ่คุ้มแล้ว โอ้
พี่น้องอยากเบิ่งหยังคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะเดี๋ยวปุ๊กลุกสิจัดให้เนาะค่ะเนาะอยาก
ใช่ค่ะ
ถ้าจะดูแข่งบายศรีก็บายคอมเมนต์ว่าบายศรีถ้าจะ
ใส่อุปกรณ์เบิดเป็นสองพันยา
อุปกรณ์กูเบิดสองพันแล้วใบ
อืม อ่าพี่น้องขอบคุณหลายๆคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องอยากเมืองหยังอยากชมมีหยังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official น้ำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ